สติอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมาโกเสยยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมา วาจาสัมมากัมมันโตสัมมา อาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกะละเน ญาณกะละเน อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวาตติทังโสปนะภิกขเว ทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อภิเยหิสัมปโย โคปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนลปฏิตามปิทุกขังตังกิเตนะปัญจุปาทา นังขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกข
สมุทัยโยอริยสัจ
จังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิลาคาสหคตา
สักกลตาพินันทินีเสยติทังกามตัณหาภวตัณหาวิววตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุก วิโรโทอริยสัจ โยตัสสะเยวตัณหาวะเสกนิล กานิโรโคจาโคปฏินิสัตโตมุตตินาลโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกยโรโทมามิเนปฏิบัติ อริยสัจจังอายเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมา
สังกัปโป
สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายา สัมมาสติสัมมาสมาธิ ตังโขปนาภิ
สัจจันติ
เมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจัก
ขุง
อุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ โกปานิทางทุก
ขัง
อริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพ
อนันุ
สุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานัง
ทปา
ทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิ
อา
โลโกอุทปาทิ
ตัง
โกหปานิทางทุก
ขัง
เสงอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพ
อนันุ
สุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานัง
ทปา
ทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิ โลโกอุทปาทิปังทุกขเทสโยอริยสัจ
จัน
ติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจัก
ขุง
อุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุท
ปา
ทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
ตัง
โกปานิทางทุก
ข
สมุทัยโยอริยสัจ
จั
นติหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานัง
ท
ทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิ โลโกอุทปาทิโคปนิทางทุกขนิทุตโยอริยสัจ
จัง
ปยวินันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจัก
ขุง
อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญ
ญา
อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทางทุก
ข
นิโรธ อริยสัจจัน
ติเม
ภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุง
ทปา
ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุท
ปา
ทิอาโลโกอุทปาทิอังโคปนิทางทุกขานิโรธ อริยสัจ
จัง
สัจกตาพันติเมภิกขเวปุเพ
อนันโน
สุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิ นังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิช
ชา
อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอังโคปนิทางทุก
ข
นิโรธอริยสัจ
จัง
เสยเปกตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุ
ธรรม
เมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง
ทปา
ทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิ โลโกอุทปาทิทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันเมภิกขเวปุเพอนัน สุเตสุธรรมเมสุจักขุง
ทปา
ทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุท
ปา
ทิอาโลโกอุทปาทิอังโคปนิทางทุก
ข
นิโร ทคามิเนปฏิปทา อริยสัจ
จัง
ภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุเพ
อลโนสุเตสุธัม
เมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุท
ปา
ทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ
ตัง
โกปณิทางทุก
ขา
นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัน
ภา
วิตันติเมภิกขเวปุเพ
อล
นุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานัง
ทปา
ทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิ
อา
โลโกอุทปาทิอังคกีวันจะเมภิกขเวอิเม
สุจโต
สุอริยสัจเจตุเอวันปรริวัฏทังสวาจสาคา ยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโห
ติเน
เทวตาวาหังภิกขเวจะเทวเกโลเกสมา
นาเก
สพามะเกสัจจมนะพามนิยาปัจจายตเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง
อภิสัม
พุทธปัญจญาสิงหโตจะโคเมภิกขเวอิเม
สุจโต
สุอริยสัจเจสุเอวันปรริวัฏทังสวาจสาคา ยะถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโห อัฏฐาหังภิกขเวจะเทวเก
โลเก
สมาระเกสพามะเกสัจจมนะพามนิยาปัจจายตเทวมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงสัมพุทโธปัจจาสิงอนันตปัตเมทัสสนังอุทปาทิอกุปปาเมวิมุตติ
อาย
ยมันติมาทา
ตินาติทา
ทิธรรม วะภะ
ธรรม
คะวะ
จะ
ภะคะวะ อัตตมานาภะ จวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุนติ
อิมาสมิงจะปะนะเวย
ยาไกนัสมิงกันยมาเน
อายัต
ภะคะเตยะ
ตมะโต โก
คะวะหัน
ทัญญาตวิราชังเมตมะลังธรรมะ
จากกลางววัต
ปาทิยังกินจิสมุทย
จะยัง โยอานิ
ธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภะคะวะ
อามิ สา วัตถุธรรมจัก
เก
กุมภาเทวาสัจจมนุสสา
ภูมิ เวส
สงเอตัมภะคะวตาภาลานาสิยัง
อิติปัต
สเนมิกทาย อนุตตรังธรรมจัก
การ
ปวัตติยังอัปปติวัตติยังสมณเนนวาพัมมเน
นาวา
เทเวนวามาเลนวาพัมมุนะ วาเกนะติวาโลกัสสมินติ
เต ภูมานัง
เทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัจมนุษย์
สาเว
สงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา
ตาว
ติงสาเทวาสัจมนุษย์
สาเว
สงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา
ยา
ราเทวาสัจมนุสาเวสุง
ยา
มานังเทวานังสัทธังสุตวา
ตุสิตาเท
เทวาสัตมนุษ
สา
เวสุงสุติตานังเทวานังสัทธังสุตวา
เนมา
มิ พระ
นาเต
วา
วา
สั
สัท
ตมนุสสาเวสุง
เนมา
พระลติเทวา
เทวา
สัตมนุษ
ตังสุตวาปะละเนมิตวสวา เท
วาสัตตมนุสสา
เว
สงปรนิมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวา
ธัมม
มปริกาจาเทวาสัตตมนุส
สา
เวสงพามวิหารเอกัสสานังเทวานังสัทธังสุตวา
ธัมมปะ
โลหิตาเทวาสัตตมนุส
สาเว
สงพามปโลหิตานังเทวานังสัทธังสุตวา
ม
หาพามมาเทวาสัตตมนุส
สาเว
สงมหาพามมานังเทวานังสัทธังสุตวา
ป
วิตวรุภาเทวาสัตตมนุส
สา
เวสงปริตาภานังเทวานังสัทธังสุตวา อัปปมาณภาเทวาสัตตมนุส
สา
เวสงอัปปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวา
อาภัส
สวะเทวาสัตตมนุส
สา
เวสงอาภัสลานังเทวานังสัทธังสุตวา
ปาริ
วิหากาเทวาสัตตม
นุส
สาเวสง
ปาริ
วิหากานังเทวานังสัทธังสุตวา
ป
ปมานาสุภาเทวา สัตตมนุสสา
เว
สงอัปปมาณสุภานังเทวานังสัทธังสุตวา
สุภา
กินหากาเทวาสัตตมนุส
สา
เวสงสุภกินหากานังเทวา นังสัทธังสุตวาวิหัพพลาเทวาสัตตมนุส
สาเว
สงเวหัพพลานังเทวานังสัทธังสุตวา
วิ
วิหาเทวาสัตตมนุส
สา
เวสงอวิหานังเทวานังสัทธังสุตวา
ตา
วาเทวาสัตตมนุส
สา
เวสงอตาปานังเทวานังสัทธังสุตวา ก็ภะเทวาสัตมนุษย์ เวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธัง
สุตวา
สุทัสสีเทวาสัตมนุษย์ เวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวา
อากานิทากา
เทวาสัตมนุสสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาลานาทิยังอิติปัสเนมิกตาย อนุตตรังธรรมจัก
กัง
ปวัตติยังอัปปติวัตติยังสมเนนวาพัมมเน
นวา
เทเวนวามาเลนวาพัมมุนาวาเกนะติวาโลกัสมินติ
อิติหาเต
นะคะเนนะเตนะมหุเตนยาวะพัมมโลกาสัต
โตอาโภคันชิอายันจะทา
สหัสสีโลกธาสุสังคัมมิสัม
ปะกัมปิสัม
ปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกตะละโค
ติอาติ
กัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภะคะวาอุทานัง
พุทธา
เนติอัญญาธิวตาโภโกทันโยอัญญาธิวตาโภโกทันโยติหิติหตังอายัตสมโตโกทัญญาสอัญญาโกทันโยตเววนามัง อ
อา
ติติ
เปิดไปหน้า68อิมาสมิงมงคลจัก
กวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกัน
ล้อมล้อมล้อม
ครอบครัวอนัตตา
ราชเท
เสมานาเขเตสมันตาสัตโยชรสหัสสหัสสานิ
พุทธา
กาลบาลิเขเต ราคันตุอนุรักขันตุมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
ปาเส
ที่ตัวเป็นกำแพงแก้วถึงเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัว
อนัตตา
สเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชาลสหัสหัสสานิ
ธรรม
มัทธาลบาลิเขเต ลาคันตุอนุรักขันตุมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปด
ทิศ
ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกัน
ล้อม
รอบครอบครัวอนัตตาสเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชาลสหัส สานิ
ปัจ
เมกพุทธัสธาลบาลิเขเต ราคันตุอนุรักขันตุสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ
ป
สิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกัน
ล้อม
ครอบครอบครัวอนัตตาสเสมา
เส
เมนาเขเตสมันตาสัตโยชาลสหัสหัสสานิ
สัง
สัทธาลบาลิเขเต ราคันตุอนุรักขันตุ